การค้นหาแนะแนวประชาสัมพันธ์ คัดกรองความยากจน และคัดเลือกนักเรียนทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ของวิทยาลัยเทคนิคพังงา วิทยาลัยเทคนิคพังงา มีการค้นหาแนะแนวประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจเชิงรุก และสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อสายอาชีพ ในโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ของวิทยาลัยเทคนิคพังงา ในเขตพื้นที่ภาคใต้ เช่น พังงา ภูเก็ต กระบี่ ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี ตรัง พัทลุง และนครศรีธรรมราช ผ่านหลายช่องทางเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุด ได้แก่ หนึ่ง การแนะแนวและประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อกระจายเสียง เช่น โปสเตอร์ สื่อวิทยุ และสื่อโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด การประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น TikTok Facebook Instagram Twitter และเว็บไซต์วิทยาลัย การออกแนะแนวในโรงเรียนมัธยมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาส การประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยแต่งตั้งคณะทำงานการแนะแนวประชาสัมพันธ์ของครูแต่ละสาขาวิชา โดยแบ่งออกเป็นสาย รวม ห้า สาย สายละ สาม คน จัดให้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเข้าร่วมแนะแนวการศึกษาในพื้นที่ภูมิลำเนา และโรงเรียนเดิมของนักเรียน เข้าแนะแนวประชาสัมพันธ์ในการประชุมประจำเดือนของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และองค์การบริหารส่วนตำบล ณ ที่ว่าการอำเภอ เข้าแนะแนวประชาสัมพันธ์ในการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านเป้าหมายที่ยากจน เข้าพบผู้ปกครองและนักเรียนกลุ่มเป้าหมายในชุมชนต่างๆ ได้แก่ เกาะไม้ไผ่ ชุมชนชาวไทยใหม่ บ้านช้างนอน ชุมชนคลองดินเหนียว เกาะคอเขา เกาะยาวใหญ่ เกาะลันตา เกาะพระทอง เกาะหมากน้อย บ้านคลองเคียน สอง การค้นหาและคัดเลือกนักเรียนทุน วิทยาลัยเทคนิคพังงา มีกระบวนการวิธีการในการค้นหาและคัดเลือกนักเรียนที่มีคุณสมบัติตามกำหนด ซึ่งยึดหลักการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยให้ความเป็นธรรม กรณีมีข้อทักท้วงเกี่ยวกับการค้นหา และการคัดเลือกนักเรียนทุน ดังนี้ การค้นหาและคัดกรอง มีการกำหนดเกณฑ์การพิจารณาผู้รับทุนที่มีคุณสมบัติตามกำหนดจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สถานศึกษาร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นในการค้นหาเด็กที่มีผลการเรียนดีเด่น แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ตามเกณฑ์ที่กสศกำหนด จัดการประชุมร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ในการจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษา ให้กับกลุ่มเป้าหมายในชุมชน เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง และคัดเลือกนักเรียนเข้ารับทุน การคัดกรองนักเรียนทุน จัดค่ายกิจกรรมฐานอาชีพต่างๆ หรือ Intensive Course สำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกสาขาวิชาที่ผู้เรียนมีความถนัดและสนใจ สอบวัดแววและวัดความถนัดทางวิชาชีพ โดยให้ผู้ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด เข้ารับการสอบวัดแววและวัดความถนัด การประเมินพฤติกรรม เอส ดี คิว โดยใช้แบบทดสอบจากกระทรวงสาธารณสุข สอบสัมภาษณ์ โดยผู้มีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูประจำสาขา จิตแพทย์ นักจิตวิทยา ตัวแทนสถานประกอบการ และผู้นำท้องถิ่น การคัดเลือกนักเรียนทุน และพิจารณาข้อทักท้วง โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการคัดเลือก จัดลำดับ และรับรองผลการพิจารณาเพื่อรับทุน ซึ่งประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าสาขาวิชา นักจิตวิทยา ตัวแทนสถานประกอบการ และผู้นำท้องถิ่น ด้วยกระบวนการทั้งหมดนี้ ทางวิทยาลัยเทคนิคพังงา มีความตั้งใจอย่างเต็มที่ เพื่อให้กระบวนการค้นหา แนะแนวประชาสัมพันธ์ คัดกรองความยากจน และคัดเลือกนักเรียนทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ของวิทยาลัยเทคนิคพังงา มีประสิทธิภาพสูงสุด ตรงตามเจตนารมณ์ของกสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก